สมเด็จหลวงตาพันเขาเล่นกันไหมครับ
หลวงตาพันเล่นไหมครับ อ่าผมพูดถึงสมเด็จหลวงตาพันนิดนึง
ค่ะ
สมสมเด็จหลังหลวงตาพันเนี่ยท่านไหนที่แบบ ท่านไหนนะที่แบบอยากได้พระที่ดีอ่ะนะแล้วก็ เป็นพระสมเด็จโดยเฉพาะพระสมเด็จนะแล้วก็เป็นพระที่มวลสารดีพิธีดี
ค่ะ
นะทุกอย่างดีแล้วราคาไม่แพงให้ไปเช่าหลวงตาพัน
อ่า
นะหลวงตาพันเนี่ยผมบอกให้เลยว่าทุกวันนี้ผมเอง ให้เช่าอ่ะ ทำใจไม่ได้เพราะราคาก็ถูกมาก แล้วเป็นพระที่สวยมาก พิมพ์ทรงเหมือนเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางพรมเลย
ค่ะ
เนาะแต่ว่าราคาหลักพันเองนะครับ
ว้าว
แล้วมวลสารเนี่ยเป็นมวลสารพระสมเด็จบางพรมที่เยอะมาก นะครับเยอะจริงๆเนาะ
อืม
บอกได้เลยว่าไปหาเช่าเลยเนาะ
ค่ะ
ดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นพระที่ นะสำหรับผมนะสวยนะพิมพ์ทรงสวย
ค่ะ
นะ เช่าเก็บเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ